ตำรวจ ตำรวจ
ปฏิภาณ
นามสกุล
การลมรวยรัก
มือไพ่หลัง มือไพ่หลัง กระทำความผิดฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกิน 13 ปี โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม และเป็นการกระทำแก่บุพการีผู้สืบสันดาน พี่น้องร่วมบิดามารดา หรือร่วมแต่บิดาหรือมารดา ญาติสืบสายโลหิต เดี๋ยววันนี้เราต้องถูกจับกุมไปนะ เดี๋ยวสิทธิ์สิทธิ์ของเราข้อหนึ่งมีสิทธิ์ให้การหรือไม่ให้การก็ได้ ข้อสองมีสิทธิ์ปรึกษาทนายความ ข้อสามมีสิทธิ์ได้รับการรักษานะ ถ้าเจ็บป่วย เข้าใจสิทธิ์ที่พี่แจ้งนะ
ครับ
ให้ตอบเอง ไปทำอะไรไว้
ทำอะไร
ทำอะไรไว้
ไม่ได้ทำค่ะหนูเป็นพยานให้ค่ะ
ไม่ได้ทำเลยครับ
มั่นใจนะ
หนูสาบานเลยค่ะ หนูอยู่กับน้องตลอดเลยค่ะ อยู่กรุงเทพหนูก็อยู่กับน้อง
เหรอ ไม่ได้ทำแล้วหนีทำไมอะ
ไม่ได้หนีแล้วพี่
ไม่ได้หนีนะคะ
ใช่ฮะไม่ได้หนีเลยเลย
ก็อยู่ที่นี่ตลอดนะคะ
มั่นใจนะว่าอยู่ตลอด
หนูสาบานได้เลยค่ะ
โอ้
แล้วยังไปหาน้องที่โรงเรียนจริงไหม
ผมไม่ได้ไปแต่ให้แฟน หรือว่าให้น้องชายผมคนน่ะไป
ฮะ ไปทำอะไร
ไปตามหาน้องเฉยฮะเพราะว่าจริงๆหกโมงเย็นน่ะน้องต้องกลับบ้าน
อ่า
แต่วันที่วันที่ผมกลับบ้านไปอ่ะ อ่า แฟนอ่ะอยู่ตรงนี้ ใช่แล้วก็โทรโทรหา โทรบอกผมว่าทำไมหกโมงแล้วน้องไม่กลับก็เลยประสานคุณครู